DIY ทำตลับเมตรคาปิบาราสุดน่ารัก เตรียมกระดาษ สูง แปด เซนติเมตร กว้าง เจ็ด เซนติเมตร เริ่มวาดหน้าของคาปิบารา ลงสีผิวหน้า วาดจมูกและระบายสี ลงสีที่หูและผม วาดตากับรูจมูก ปัดบลัชออนที่แก้มเล็กน้อย วาดเสร็จแล้ว ทำแบบนี้อีกหนึ่งแผ่น เจาะรูแผ่นที่สอง เตรียมกระดาษสองขนาด ม้วนขึ้นแล้วตัดกระดาษแบบในคลิป ตัดกระดาษ หนึ่ง ห้า เซนติเมตร เขียนตัวเลขให้เท่ากับความยาวไม้บรรทัด นำแกนกระดาษที่เตรียมไว้มาม้วน ม้วนเสร็จแล้วมาใส่ในรูที่เจาะ เตรียมกระดาษระบายสีทำฟันซี่ๆ ทากาวแล้วนำมาประกอบ เว้นรูตรงนี้ นำมาประกอบตามแบบในคลิป สุดท้ายติดรูปคาปิบารา เสร็จแล้วจะได้ตลับเมตรคาปิบารา สุดน่ารัก ขอขอบคุณที่รับชมคลิปจากแฮปปี้ดูดีโปรดติดตามเพจเรา